paṭi māttaṇatthānukampadhamatthasāṃ evme

ตถาตัสมา

ุทิพังโคเอเสังโกสัตตาธิปุรณะสมาทาธรรมิตาูทิพังโคอเสวะธรรมะุทิพาท้าเวนุิปันญธรรมะุทิพทาจตารโรปันญะธรรมะุทิพาปันตราสัตวิเสยยะธรรมะุทิพาสัตตาธิปุรณะสมาทาธรรมา พุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจรมิงว่าธรรมะย่มชนะทุกสิ่งเป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้ประพฤติชอบธรรม Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn อาคารำมาประจังไม่มีใครอยู่ค้ามฟาเราต่างเกิดมาใช้กันจงอยู่ในศิ้นในทา